สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงศ์นะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะเข้างานเป็นวันจันทร์ที่นะครับ 20 พฤศจิกายน 2566 นะครับ พอดีว่าผมเดินทางมาจากสุราษฎร์นะครับ ไปส่งงานนะครับ แล้วก็กลับมากรุงเทพเนี่ยนะครับ มันมีกระทู้นะครับ ว่าจากโพงเล็กเนี่ยนะครับ เขาหยอดน้ำมันตรงไหนนะครับ แล้วทำไมเขาติดฝืดเขาติดฝืดตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ช่างจะมาบอกเพื่อนๆว่านะครับ จากโพงเล็กเนี่ยนะครับโพงปัจจุบันนี้กับโพง สมัยก่อนมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครซื้อโพงสามเส้นเล็ก สามเส้นเล็ก หัวเขียวหัวแดงหรือหัวอะไรก็ช่างในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เกรดของเหล็กและก็คุณภาพก็จะต่างกันกับโพงเล็กหัวเขียวที่เราเคยสัมผัสมาในอดีตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย เขาถามเรื่องการหยอดน้ำมันนะครับ ผมมาให้ดูจากโพงเล็กที่เป็นสมัยทุกวันนี้อันนี้จะเป็นหัวแดงนะครับ จริงๆจะมีหัวเขียวด้วยแหละนะครับ เนี่ยจุดหยอดน้ำมันเขาก็จะไม่ต่างกันกับไอ้ตัวโพงรุ่นเก่าที่เป็น ใช้ถึกทนนานนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวรุ่นเก่า สติกเกอร์หยอดน้ำมันที่บอกจุดของเรามันจะหายไปนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ มีคนถามผมว่าจากโพงเล็กเนี่ยหยอดตรงไหนนะครับ หยอดน้ำมันตรงไหน เพราะว่าจากโพงเล็กเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คงจะรู้ว่ามันไม่มีระบบน้ำมันเหมือนจากโพงอุตสาหกรรม บางคน วันนี้เมื่อวานหรือว่าวันก่อนเขายัง โทรมาถามช่างเลยว่านะครับ ช่างมีจากโพงเล็กขายไหมนะครับ ช่างไม่แนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นโพงเล็ก ถ้าเป็นโพงเล็กหัวเขียว หรือว่าหัวแดงที่เป็น3เส้นที่เป็น โพงเล็กที่ไม่มีระบบน้ำมันนะครับ ช่างแนะนำให้เป็นโพง อุตสาหกรรมไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนกับโพงเล็กพวกนี้นะครับ แต่นะครับโพงเล็กที่ ในอดีตเนี่ยนะครับ ที่เขาไม่มีปัญหาแล้วเราอยากจะใช้มันเนี่ย เพื่อนๆดูผมจะให้ดูนะครับ ข้อแตกต่างของเขานะครับ เพื่อนๆดูแค่ลักษณะท่าทางของเขาเพื่อนๆก็จะรู้แล้วนะครับ ผมไม่ได้พูดเยอะนะครับ อันนี้ก็คือสีแดงเนี่ยก็คือโพงปัจจุบันนี้นะครับ ที่เขาออกมาในขายในตลาดนะครับ ทั้งสีแดงทั้งสีเขียวจะเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้อันนี้คือโพงสมัยก่อน เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูข้อเปรียบเทียบแล้วเพื่อนๆบางคนเขาติดว่าทำไม จากโพงเล็กหัวเขียวสมัยก่อนมันทนทานจังนะครับ ทนทานเพราะว่าเขาทำมาดีไงฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ พวกเหล็กพวกอะไรแล้วก็การวางงานของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าดูดีๆมันจะดีกว่าไอ้ตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ทำไมช่างถึงต้องไม่แนะนำโพงเล็กที่เป็น3เส้นที่เป็น ขายกันอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเขาอ่อนแอนะครับอ่อนแอหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเขามันทำมาไม่เหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้เขาทำมาแบบถึงมันจะเป็นโพ้งเล็ก3เส้นที่เป็นหัวเขียวแต่ว่าดูเกรดเหล็กแล้วก็ทรงของเขามันจะดีกว่ามากนะครับแต่ก่อนเนี่ยโพ้งเล็กตัวเนี้ยนะครับซื้อกันอยู่ที่ 5-6 พันถึง 7,000 นะครับเดี๋ยวนี้โพ้งเล็กตัวเนี้ยนะครับซื้อกันอยู่ที่ไม่เกิน 4,000 ประมาณนั้นนะครับราคามันแบบ คือแตกต่างกันมากนะครับแล้วทีนี้นะครับมาอันนี้สำคัญมีคนถามผม จุดหยอดน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพ้งเล็กรุ่นเก่าหรือว่าโพ้งเล็กรุ่นใหม่นะครับจุดหยอดน้ำมันมันก็จะมีไอ้รุ่นใหม่ก็คือหัวจักรใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับจุดหยอดน้ำมันมันก็จะมีจุดนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะไปเลี้ยงตรงแกนนี้นะครับแกนที่ว่าเป็นแกนยกเขาจะเขียนว่าออยนะครับตรงไหนที่เขาเขียนว่าออยถ้าใครมีเนี่ยก็คือหยอดแต่ถ้าเผื่อใครไม่มีดูตามช่างนะครับจุดแรกก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เขาจะมีช่องของที่จะให้หยอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงไหนที่มันขยับอ่ะ ขยับไปขยับมาเนี่ยก็คือให้หยอดเลยเพราะว่าโพ้งเล็กอุตสาหกรรมเขาจะไม่มีระบบน้ำมัน เพื่อที่จะมาหยอดมาเลี้ยงตรงเพลาเราต้องหยอดเองนะครับถ้าเราไม่หยอดเนี่ยเสียงมันจะมาแล้วก็มันจะฝืดนะครับ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าจากโพ้งเล็กหัวแดง ช่างทำไมมันฝืดจังมันฝืดเพราะว่าหนึ่งนะครับเราไม่ได้หยอดน้ำมันถึงเราจะหยอดแล้วนะครับบางทีเนี่ยนะครับผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ ได้มันอาจจะเข้าไปแอบพันอยู่ตรงแกนตรงนี้เพราะตรงนี้เวลาเขาโพ้งเนี่ยเขาจะหมุนหมุนแล้วทีเนี้ยได้ตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยได้ตรงนี้เขาอาจจะหลุดมาพันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับมันเลยทำให้มันติดมันฝืดนะครับแต่ถ้าเผื่อไม่มีได้พันติดฝืดถ้าเป็นโพ้งเล็กหัวแดงเนี่ยเป็นธรรมชาติของมันเลยนะครับ มันฝืดเพราะว่ามันแกนเพลามันทำมาไม่ค่อยโอเคนะครับประมาณนี้จุดหยอดน้ำมันก็เขาจะเขียนว่าออยอยู่แล้วถ้าเป็นจากรุ่นใหม่นะครับเราก็หยอดไปนะครับใช้ตอนไหนหยอดตอนนั้นแค่นั้นเองนะครับ แต่นะครับอันนี้นะครับมันหายไปจุดมันก็จะเหมือนกันเห็นไหมเขาจะเจาะรูไว้1 2ไอ้ตรงนี้จะไม่มีเพราะว่าตรงนี้จะไม่มีแกนเพราะว่าจาก ถ้าเป็นแท้ของม้าบินเนี่ยถ้าเป็นหัวเขียวเนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาทำมาดีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหยอดตรงเสาเข็มนะครับหยอดตรงนี้หยดไปนิดนึงนะครับแล้วก็ จุดไหนที่เขาเจาะรูไว้เห็นไหมครับเราก็หยดลงไปนะครับตอนนี้เจาะรูข้างหลังก็เหมือนกันนะครับก็จะเจาะรูไว้ นี่นะครับก็หยดลงไปอันนี้เห็นไหมครับเขาเขียนว่าออยเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า วันนี้จะมีบอกว่าจุดหยอดของเขาส่วนมากจะเป็นเสาเข็มด้วยนะครับให้เราหยดลงไปถ้าใครมีโพงเล็กหัวเขียวเนี่ยระบบน้ำมันมันไม่มีนะเพื่อนๆนะครับ หัวเขียวหรือหัวแดงหรือรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าเนี่ยนะครับระบบมันน้ำมันมันไม่ดีถ้าเราไม่หยอดเนี่ยเสียงมันจะมาพอเสียงมันมาแล้วเราจะรำคาญในการเย็บนะครับประมาณนั้น ก็นะครับวันนี้มีทิปเล็กๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้เพราะว่ามีคนตั้งกระทู้ช่างก็เลยมาอัดคลิปเลยนะครับประมาณนั้นนะครับ คนที่ถามแล้วคนที่ตั้งกระทู้เข้ามาดูผมด้วย <laughs> นะครับผมทำคลิปให้แล้วนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับนะครับก่อนจะเข้างานก็มาลงคลิปให้นะครับวันนี้สวัสดีครับ